มาดูปลาไหลครับพี่น้อง ใหญ่จนต้องผ่าลันนะครับ เอาไม่ออก ดูห่างครับ เดี๋ยวผ่าครับ ไม่ผ่าเอาไม่ออกครับผม
ไง
ไปดักมาสามลูกครับติดลูกเดียวเดี๋ยวมาดูตัวครับตัวจะใหญ่ขนาดไหน เอาไม่ออกครับผมต้องผ่า
มันพายังไง
ผ่าไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมเอาซ่อมเอา
ซ่อมไหวไหม
ซ่อมใหม่ เดี๋ยวมาลุ้นครับพี่น้อง มันจะใหญ่ขนาดไหน ติดจนเอาไม่ออกครับ ปาก ลองเขย่าดูปากแล้วไม่ออกต้องผ่ากันครับ เดี๋ยวมาดูตัว มาลุ้นตัวครับพี่น้อง สามลูกก็ไปดักมาสามลูกติดลูกเดียว จัดการผ่าก่อนครับ
พังครับ
เดี๋ยวซ่อมได้เดี๋ยวซ่อมได้ โอ้ช่วงนี้หากินยากพี่น้อง ปักเบ็ดก็หมดแล้วครับผมไม่มีที่ปัก ลองไปดักปลาไหลดู
พังครับพัง
พอได้กินครับ โอ้โห พังแน่ๆลูกนี้ต้องผ่าจะซ่อมไม่ได้แล้วมั้ง
โอ้ตับอะไร ไม่น่าซ่อมได้
สามลูกติดตัวเดียวครับโอ้โหดู ดูมันขดอยู่ครับดู โอ้โห
พัง พัง
ทิ้งเลยลูกนี้ ต้องยอมทิ้งครับผม
พัง
โอ้ดูตัว ใหญ่มากครับ
พัง ดูตัว
โอ้โห
ดูตัว
ดูครับ โอ้
พัง
พี่น้อง
พัง ลันพัง
โอ้ ดูตัวครับ โอ้โห ใหญ่ครับใหญ่ โอ้โหดูครับพี่น้อง ใหญ่มากใส่กระมังใส่กระมัง
เห็นไหม
โอ้ดูครับ
เป็นโล
เป็นโลครับพี่น้องดูครับ ต้องยอมสละลันครับผม สุดยอดครับสุดยอด โอ้ ช่วงนี้จะหากินยากครับผมปักเบ็ดก็ไม่มีที่ปักครับ ลองไปดักมา สามลูก ลานสามลูกติดหนึ่งลูกครับผมตัวใหญ่ๆครับผม ครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องลาไปเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ